ค่ะ
ตอนที่เอ่อก่อนที่จะทานค่ะมีปัญหาสายตายังไงคะ
เรารู้สึกแสบตาแสบแสบเบ้าตาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันเจอฝุ่นมากๆรู้สึกน้ำตาไหลอะค่ะ
อ๋อน้ำตาไหลเป็นมานานหรือยังคะ
ค่ะ นานมากแล้วค่ะ
นานมากแล้วเนาะแล้วเอ่อตัดสินใจทานดีคอนแทคไปประมาณกี่กล่องคะถึงได้เห็นผลชัดเจนนะคะ
จ้ะ แผงแรกก็รู้เลยค่ะ
อ๋อเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันดีขึ้นเนาะอาการน้ำตาหยุดไหล
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
น้ำตาหยุดไหลแล้วก็
ตาแห้งจ้ะ
อ๋อตาแห้งตอนนี้ตาชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ค่ะ
สู้แสงได้นะคะอ๋อตอนนี้ก็มั่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะว่าดีคอนแทคสามารถฟื้นฟูดวงตาให้ลูกค้าได้จริงเนาะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนนะคะให้คะแนนเท่าไหร่คะ
สิบคะแนนเกินสิบ
สวัสดีค่ะ วันนี้จันจิราก็จะมาแนะนำ ห้า วิธีการดู ดีคอนแทค ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ หน้ากล่องนะคะ จะระบุว่า ดีคอนแทค พัทนะคะ ค่ะ ส่วนข้ออันดับที่สองนะคะ ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์สีเขียวตัวนี้นะคะ ซึ่งในสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า D Network Worldwide ค่ะ อันดับที่สามนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นล็อตการผลิตนะคะล็อตการผลิตตัวนี้นะคะ จะระบุวันที่เดือนปีในการผลิต แล้วก็วันหมดอายุของ ดีคอนแทค ค่ะ ส่วนอันดับที่สี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น อย. ค่ะ ซึ่งซึ่งอยู่ด้านหลังกล่องนะคะ ส่วนอันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะว่าเราซื้อ ดีคอนแทค กับตัวแทนจำหน่ายท่านไหนนะคะ ค่ะ ก็ครบไปห้าข้อนะคะ ที่จันจิราได้กล่าวมา ถ้าใครตรวจสอบครบห้าข้อนี้ แล้วตามที่จันจิราแจ้งมานะคะ รับรองนะคะได้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ ท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวด้านสายตา ไม่ว่าจะเป็นสายตา เอ่อ แสบตา เคืองตา น้ำตาไหลนะคะ สายตาพร่ามัว เป็นต้อชนิดต่างๆนะคะ และวุ้นในตาเสื่อมนะคะ สามารถนะคะโทรมาปรึกษากับจันจิราได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่จันจิราให้ไว้นะคะ ค่ะ วันนี้จันจิราต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ